บ้านกิ่วเป็นตำบลเล็กๆที่อยู่ในอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง โดยประชาชนส่วนใหญ่ในตำบลประกอบอาชีพเกษตรกร มีพื้นที่ทำการเกษตรมากกว่า 90% ของพื้นที่ในตำบล แต่เป็นที่น่าสงสัยว่าทำไมเกษตรกรในตำบลบ้านกิ่วยังมีฐานะยากจน และจะดีกว่าไหม หากเราทำให้ข้าวเป็นมากกว่าอาหารหลักที่ใช้ในการบริโภคในชีวิตประจำวัน กลุ่มของเราได้เห็นการเดินทางของข้าว กว่าจะมาเป็นเมล็ดข้าว รวมไปถึงการเก็บเกี่ยว เราจึงนำส่วนนั้นมาพัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องราคาข้าว การแปรรูปข้าว และปัญหาสิ่งแวดล้อม ในส่วนแรกคือการแก้ไขปัญหาราคาข้าว โดยในปัจจุบัน ข้าวที่มีราคาดีในท้องตลาดก็คือข้าวหอมมะลิ ซึ่งมีกิโลกรัมละ 100 บาท แต่ข้าวหอมมะลิก็ไม่สามารถปลูกได้ในนาทั่วไป ในบ้านกิ่วของเรามีการปลูกข้าวก่ำนาสีนวล เพราะเป็นข้าวที่ทนกับความแห้งแล้งและภาวะน้ำท่วมได้ดี นอกจากนี้ยังจัดอยู่ในข้าวสีเข้มที่มีสารอาหารมากกว่าข้าวขาว มีสารต้านอนุมูลอิสระเอนโทไซยานิน นับว่าเป็นซุปเปอร์ฟู้ดสำหรับคนรักสุขภาพ แต่ก็ยังมีราคาเพียงกิโลกรัมละ 50 บาท หากเรานำข้าวก่ำนาสีนวลมาแปรรูป ก็จะได้แป้งข้าวที่ปราศจากสารกลูเตน นำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการทำอาหารจำพวกเบเกอรี่ ซึ่งในผู้บริโภคบางกลุ่มนั้นมีการแพ้สารกลูเตนในข้าวขาวหรือข้าวสาลี รวมทั้งยังสามารถตีตลาดกลุ่มผู้รักสุขภาพที่อยากทานเบเกอรี่ได้อีกด้วย ซึ่งหากแปรรูปเป็นข้าวแป้งไรซ์เบอร์รี่ จะทำให้มีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 150 บาท ซึ่งสามารถนำมาทำขนมเช่น ขนมครก เค้ก แครกเกอร์ มัฟฟิน คุกกี้ วอฟเฟิล เส้นพาสต้า หรือจะนำไปผสมกับโจ๊กให้กลายเป็นโจ๊กข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้อีกด้วย สำหรับในส่วนที่ 2 การแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยการแปรรูปฟางข้าวซึ่งเป็นขยะทางการเกษตร ให้กลายเป็นกระถางต้นไม้และบรรจุภัณฑ์ เพื่อให้ทันกระแส Zero Waste ในส่วนของการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากฟางข้าวนั้น สิ่งแรกที่เราตั้งใจจะพัฒนาก็คือ กระถางต้นไม้จากฟางข้าว ซึ่งในปัจจุบันนั้น กระแสการปลูกต้นไม้ตามบ้าน คอนโด ออฟฟิศ เป็นที่นิยมอย่างมาก โดยที่กระถางต้นไม้ของเราสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติภายใน 1 ปี และในฟางข้าวยังมีแร่ธาตุซึ่งเป็นหัวปุ๋ยชั้นดี มีแคลเซียม ฟอสฟอรัส และไนโตรเจน หากเราแปรรูปฟางข้าวให้กลายเป็นกระถางต้นไม้ ก็จะสามารถช่วยลดปัญหาการเผาขยะทางการเกษตร ซึ่งในภาคเหนือของเรา มีการเผาขยะทางการเกษตรประมาณ 7.3 ล้านตันต่อปี และปล่อยก๊าซเรือนกระจกราว 463.8 ตันต่อปี อีกทั้งจังหวัดลำปาง ยังเป็นจังหวัดที่มีการเผาขยะทางการเกษตรเป็นอันดับ 2 ของภาคเหนือ หากเราทำได้ดังนี้ ก็จะสามารถช่วยลดปัญหา PM 2.5 และภาวะโลกร้อน การแปรรูปขยะทางการเกษตรให้กลายเป็นเงิน ยังช่วยเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรได้อีกด้วย ช่องทางการตลาด สำหรับแป้ง จะจำหน่ายให้กับตลาดวัตถุดิบการทำเบเกอรี่ กลุ่มผู้รักสุขภาพ กลุ่มอาหารทางเลือก ในส่วนของราคาขายของแป้งข้าวก่ำนาสีนวลนั้น เราจะขายกันอยู่ที่กิโลกรัมละ 150 บาท ซึ่งโดยปกติแล้ว การขายข้าวสารหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่นั้นจะมีกิโลกรัมอยู่ที่ 50 บาท ซึ่งการแปรรูปให้เป็นแป้งข้าวนั้นจะทำให้มีราคาสูงเป็น 2 เท่าของราคาข้าวสารค่ะ กระถางต้นไม้ จำหน่ายให้กับตลาดทางการเกษตร นักจัดสวน หรือกลุ่มผู้ที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้ ในส่วนของกระถางต้นไม้ เราจะขายอยู่ที่กระถางละ 25 บาท และนอกจากนี้เราจะจำหน่ายบนดิจิทัลแพลตฟอร์ม เช่น Shopee Amazon Lazada และทางเพจชุมชน หน้าร้านชุมชน สำหรับในส่วนของตัวชี้วัด เราชี้วัดจากอาหนุ่ย หรือคุณนฤมลพรหมเรือง ซึ่งเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในตำบลบ้านกิ่ว อาหนุ่ยได้ให้แปลงทดลองกับเราจำนวน 2 แปลง โดยอาหนุ่ยเล่าให้ฟังว่า ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา อาหนุ่ยได้ปลูกข้าวก่ำนาสีนวลจำนวน 2 แปลง โดยได้รายได้อยู่ที่แปลงละ 5,000 บาท โดยรายได้ส่วนนี้ยังไม่หักต้นทุน ค่าแรงงาน ค่าปุ๋ย ค่าเคมีภัณฑ์ในการกำจัดศัตรูพืช เราจึงมีความคิดว่า หากเราแปรรูปข้าวก่ำนาสีนวลให้เป็นแป้ง จะทำให้นา2ไร่นี้มีกำไรมากขึ้น 2 เท่า เรามีความคาดหวังว่า หลังจากจบโครงการนี้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในตำบลบ้านกิ่ว จะมีรายได้เพิ่มขึ้น มีผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่เกิดขึ้นมาใหม่ ชาวนา มีความมั่นคงทางด้านการเงิน และที่สำคัญที่สุดคือลูกหลาน ไม่ต้องออกไปหางานทำข้างนอก ดังเช่นความปรารถนาของโครงการ U2T ที่มุ่งหวังให้บัณฑิตกลับมาอยู่บ้าน มาร่วมกันทำงานกับนักศึกษาและประชาชนในชุมชน